เนาะ
สบายดีท่านผู้ชม
แม่
สำบายดีพี่น้อง
สวัสดีท่านผู้ชมที่
รับซอง
มา
หักแพง
พี่น้อง รับซองนะ
เบิดทีมงาน
ยังบ่ครบปานใด
มันมาครบบ่ได้
แม่น
มันเหลือรถและซ้ำนี่ก็ดี
เรือรถพี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นตักพี่น้อง
เตา
นั่งตักบ่ได้
หนังตัก
มันมึนขา
นั่งตักข้าวก็ได้ใจ
มันมึนขางานสัมผัส
สจ่อยครับ สจ่อย
อ่า
ไปใช้ซะจ้อยมานี่ เออไปใช้
มื้อนี้สิไปหายาย
เอา
ฮอดยาย
สาวจ่อยคิดฮอดยายก็เลยสิพาสาวจ่อยไปหายายพี่น้อง
แม่ หายายรับซองพี่น้อง
จากบ้านเฮามาหาอั่นบ้านยายน่ะไกลเติบได้ประมาณ ซาวโลพู้นแหละคิดว่า
เออ
คันบ่เลย
เลย
คันบ่เลยซาว
เลยและซาวกว่า ซาวกว่า
มื้อนี้เราสิซื้อของซื้อหยังซื้อข้าวซื้อหยังไป ขอบคุณพี่ป้าน้าอาเบิดซุผู้ซุคนที่ส่งเงินมา ช่วยเหลือยายในเทื่อนี้เนาะ เงินก็ท่าเบิ่งทางเฟซพู้นแหละเดี๋ยวสิโพสต์ลงในเฟซให้เลย เอ้ยบ่แม่นโพสต์ลงไปแล้วเด้เนาะจำนวนน่ะมื้อเช้าโพสต์ลงไปแล้ว นิสัย
ตัวตัวหายว่านี่ดิ โอ้ย
นี่
อืม
นั่นน่ะเขาเต็มอยู่นะ
โอ้
อ้าวมึงสิกลายไปใช้ระบาดนี่
เออจะก็ไปจะก็ถอยหลังเออก็ได้
คือจะมันมีอีกโลกหนึ่งเบาะทั้งหนา
อยู่ในอะ
อืม
นะ
อยู่ฝั่งเฮาคือแต่ว่ามันสิอยู่ในเข้าไปอีก
เอาตัวไปใกล้
พักก่อนพักก่อน ซื้อข้าวสาร อันดับแรกสิซื้อข้าวสารมาให้ แม่ใหญ่ก่อน
จักโลดาว
จากโลก
จ่อยบ่ได้ลงมาบ่
สามสิบห้าโลเอา ห้าสิบหกโลเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
<laughs> ไปแบกห้ำมาให้เซยเนาะ
คนอ่านเนาะ
คันแถมเก่าอยู่
ลกนะ
เงินบาทสอบเท่าไหร่อันสี่แสนน่ะ
ตัวนี้มันมีแมงฮัก เขาแยกกัน
เป็นเงินบาทเท่าไหร่สี่แสน
สี่แสน สามสอบเบาะล้านสองเนาะสามสี่สิบสอง
ล้านสอง ล้านสองแสน
สามคูณสี่ ล้านสองแสน สามสี่ สี่พัน สี่พันเต็มบ่เออ
สี่พันเต็ม ข้าวได้สามสอบถ่านนั้น สอบละสิบหกพันบ่
น้อย
สี่สอบมันจักพันวะ ขี้คร้านคูณเด้ เอาสี่สอบถ่าน อีเจมันเห็นยังนั่นน่ะ
คือน้ำบ่
มีคนอยู่ห้อง
เป็นยังไงมาตัวตัวใดจอย ดังถ่านหูมันคือหน่อยถ้ามันสิบ่อืดบ่
บ่ มันต้องมันเบิดมันตรงแนวนี้ แบบมันจะทานเด้
เออเอาตัวนี้แหละ
ทานน้อยก็ดังได้
อืมดังได้
นี่นี่เอาตัวนี้
จะใช่น้อยหนึ่งมันก็ โหมอุ่นมืดมือ อาจักหน่วย
เอาหน่วยหนึ่งกับถังนี่
ทั้งดำๆเลยบอกไปทั้งหลังจากตรงนี้
รุ่นเดียวกันบ่
รู้เดียวกัน
มันจับยอลง
จักหน่วย ยังอีก ดูอย่างมันละสอง
เอาอันหนึ่งอันนี้
นี่คือไทยดิ
ไปไว้ซ่อมรอสายไฟฟ้า
เข่งทางเดินแล้ว
เข็งเขิง เดี๋ยวเราหาเบิ่งอีกก่อน
อะไรบ้าง
มีไฟซ้ายแบบใส่ถ่านอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่
เออ แบบใส่ถ่านนะใด
ไม่จะไฟฟ้านะ
เอา
ที่ทานแบบนี้มันเบื่อยคือพอตัวไฟฟ้าลูก
อืม
เอาสากมันเต็มแหละก็แล้ว
กระสากมาเต็มข้างหลัง เอาอีหยังแหน่เด้
เต้าได้ตังค์หรือว่า
ถ้วยจาน
ในตู้ตุ่มไฟฟ้าดิ
ถวยบนก็ถวยแล้วมีถวย ได้
ไม่ได้ให้จอยเรื่องมึงดู
ยัง
ยา
บ่วงก็เอา
บ่วงก็เอาแพ็คหนึ่ง
จอย
ลอง
แล้วเอาแล้ว
จองเอาแล้ว
แล้ว
ซื้อของใส่ไปให้ยาย
มีดเอาไหม
มีแล้วอันหนึ่ง
เอาเลย
เพียง
เพียง
เคียงเด้ <laughs> เคียง
บ่มีกี่เคียงบ่มีกี่เคียงเลย
เออเอา
เคียงนะเอาเท่าไหร่นะ
เอาตัวใหญ่ตัวน้อย
เอาโลดตัวใหญ่เอา
ตัวละร้อยหนึ่งก็เอาซ่าตัวนี้สี่สิบพันหนึ่ง
เอาซาวมาแล้ว
บ่ไหมมันบ่มีกี่เคียงนางคันมีกี่จะมาส่งเขาก็ได้มันหนาดีนี่อืม
เอาตัวคะแนนมา
จะซอยไปเลยๆมันบ่ได้บ่มีกี่เคียงเด้แต่ว่ามันเขาซอยมันบ่ได้ออกใหม่วะน่ะ หมอค้างหมอค้าง
บอกเคียงหน่อยกว่านี้บ่มีบ่
หมอค้าง บ่มันจะทำเอายังหน่อยมันเผื่อเขาพันเด้มันยาก อัน
พยายาม
ครบแล้ว
หมอค้าง
หมอค้างก็เอาเลยเนาะ
เอา
แนวสายจำเป็น
อืม อันนั้นได้สะสิซื้อไปเลยบอกผีไปนวล
อ่ะแน่นอนสิ
<laughs>
หมอเอาไฟฟ้า
หมอแกงน้อยบ่มีเนาะ
มีมี ข้างหลังจ้ะนะ
เออนี่เฮ้ยนี่นี่นี่
เดี๋ยว
หมอแกงนี่
เดี๋ยวหมอน้อย
นี่เอาตัวนี้ อืม
หมอหนึ่ง
วัด
หวด
หัวได้หัวที่ทางเดียว
หมอหนึ่งอายุ
เอาอยู่บ่เฮ้ย
เอาแล้วนะ
<laughs> อ่ะก็หวดหน่วยหนึ่ง
เนาะ
อืม
มัน โอ้โห
อืม
มีเตาตรงนี้บ่อหนึ่งตรงนี้อยู่
เอาใหม่
พระตังแล้วเอาแล้วเด้อพระตังน่ะ
อืมเอาตังกูเอาแล้ว อืมกู อืม
ไม่ เหมือนอะไรเนาะ
หอมเลย
หึ เอาตัวสีน้อยๆแน่นอนผู้เดียว มันแหงห้อมเพื่อนแล้วนะ
แล้วสีแล้วตัวโตเด้ตัวเทิงงานตรงนี้เด้
ไป
ลองสีเอาบอก
เพื่อนเราแหงน้อยเอาดังน้อยๆนะ นอนผู้เดียว
เออเบิ่งสาดเอาสาดกับมี
เด้ผู้เดียวดิผู้เดียวลองผู้เดียว
เออเออนี่นี่เอาโลด
อะไรสรุปแล้วห้านนี่มีโขบ
มีของ
โคตร
ทำบ่ต้องไปหาไกล
มันสบายมันนะครับ
บ่มีแต่บ่มีแต่ปลาแดกกับแป้งนัว
เออ
เต้นก็มีได้แต่บ่กูแต่ก็มีได้
เอาสาดพับนะเฮ้ยมันจังน้อย อืม
เต้นก็มีแต่เต้นอีก <laughs> แล้วมีครบเปิดอีกฮะเดียว
โคตร
เครื่องใส่เครื่องนอนมีครบเปิดรอ
เอาสองภาษา
โตกเด้
เอาโลดซ้ำนะ
ผสมมีแล้วแล้วเอาแล้ว
ไปเอาปานนี่บ่
หมดเลยตะกี้นะชาแม่ง
เอาบ่ เอาบ่สามสาดเลยติ
อ๋อ
อืม
ปลาผมมี
กระโตกได้บ่อีบ่ซะ
เราบริฟูเราบุมี
กระจกโลสองใบพอบ่
กระโตกกินข้าวหั่น
กระโตกเอาสองเอา
สองใบแล้ว แน่สวยขาวจะมีบ่
เนี่ยช่วยเขาตัวอย่างอ่ะบ่
เบิ่งขกสากก็เอาคือใหญ่เฮ้ยเราก็นักเลย
เขาใส่เดียวไม่เอาใหญ่เนาะ
อืม สากได้สะ สากบ่บ่เอาก็ได้น้ำเหล้าก็คือสิมี
โอ้สากมาเริ่มมา
มันใหญ่พอได้สากก็สิสากสิเอาตัวใหญ่กะ
สากก็มาเริ่ม เรียนตามมาเดียวปุ่ม
ปากที่ใหญ่แบบโลด
โอ้กูเท่เลยวะ
บ่เหมาะสม
ใหญ่กว่าโคก
อืม ทางมันไปแตะทีนะ
<laughs>
ตามมาเดียวปึ้ง
อันนี้เต้า เต้ากับกะติอัน
เต้าคูกับหัว
เต้ากับถังดำ
ปลาตัวคือลายแท้ จอย จนเต็มโหลดโผดโพ ก็สิตื่นห้าอยู่ดอก เบิดหลายเติบแล้วพี่น้องเอ๋ย เนาะ จ้างได้ครบแล้ว มาม่า
ไข่ก็ได้แล้ว
อืม
เอาบ่มาม่า
เอาแหละ ป่ะปะ
มาม่า
ที่ฝนตก
ล้านเจ็ดแสน
ไปหาเงินมาพี่น้อง
ล้านเจ็ดแสน
ปะ
เก้าสิบเก้าพันห้าร้อยเอ้ย
ไปหาอีก หลังจากที่เข้าธนาคารซองบ่อนไปหาเงิน
โหลดคลิปอะ
ปั๊มโป้จักสิบาทได้ได้
โหลดคลิปคือกัน
ไปหาเงินไปให้ยายหาแล้ว เนาะเอื้อย เพิ่นทางเมืองนอกฝากมา แล้วก็สิไปบัดนี้พี่น้อง ของหักเต็ม
เดิน
โอเคนะ
เดินหนา
จิมยังนี่มัน
เต
เต็มก็ระบะรถ
ม กระบะโหลด
นี่
ฝนตกกับพากันออกไปปก
มาดูนะ
ด้านหลังอะเต็มมาเลย
เปิดแล้ว
นี่
เปิดแล้ว
ฝนตกอีกต่างหาก
อ่านี่ลายงามกันนะ
โอเคเฮ้ยถ่ายทั้งกองหลัง
มืดฟ้ามืดฝนมาเป็นก้อนเป็นก้อนมันแน่เป็นคลื่นอย่างนะ
เป็นอย่าง
สุดายังกิน
ลูกชิ้นซาก
มาซื้อลูกซี
สามพี่น้อง
คือจำเป็น
สิมาได้กูจะเจ็บใส่ลูกศิษย์สั่ง
หมดแล้ว
แค่ว่าลูกศิษย์สั่ง
เขาจะแนมหนาพี่น้อง
ตัวเจ้าจ้อย บอกว่าเจ้าจ้อยว่าจะไปซื้อลูกชิ้นแล้วบอกว่าเอาลูกชิ้นสร้างเด้อนางแล้วไปถาม
ถามแม่
เขานึกว่าลูกเขา
แม่ค้า
เขาแนมหนาแซว
เขาเขาคิดเขาคิดเป็นลูกซีนใหญ่บ่ได้ว่าคิดนะ
เออ
ไปถามนางก็ไปถามว่าลูกชิ้นสร้างมีบ่แม่ค้าว่าบ่มี
เขาว่าบ่มีงั้นบ่มีก็บ่เอาเขาจะไปซื้อห้างอื่น
เออลบไปทางใหม่ได้แล้ว
จะมาสะ
นั่งปึ๊บพี่น้อง
เขาจะไปซื้อห้างอื่น นั่งกะกะนั่งกะกะล่างสิโก้ยออกแต่ฮะอีน้องมึงอันนี้เรียกลูกศิษย์วะ
คะแนนหมุนนา
อืม
พอจะคอเข้าคาแต่คะแนนหมุนนา
มึงจะไปเอาลูกศิษย์สร้างอยู่ไสกูวะ
บอกว่าไม่รู้สิ้นซากบอกว่าบอกนี่
จักเราสิอยู่หรือบ่โอ้ยตั้งดีๆนะกล้องนะ
เหมือนยังข่าหัว
อืม
พวกคนสักใจ
ก็ได้อารมณ์แล้วก็ใส่อยู่
โอ้ย
นะ
สาวจอยมันก็ใส่แล้วและลูกซีนซ่าบ่มีรีบย่างปุยปุยปุยเฮาบ่ได้ขวักเบิ่งซ้ำ
อืม
บ่ทันได้ขวักซ้ำแลนเปิดๆไปแหละ โย่ว่ะสิไปหล่อหาแถวลาว
คือหิวข้าวประมาณนี้จน โอ้ยจะสิเที่ยงเลยสิบเอ็ดโมงห้าสิบสองนาที
อืม
พ่อ
สาวแต่ว่า กูเห็นบ่เป็นสนาวเองตอนนั้น
โอ้
เห็นบ่เป็น
มืดฝนแล้วเผาไปเด้อ
ต่อไปบิน
เห็นก็ตากับแม่พี่น้อย เคยเห็นซ้ำ
จือคัก
อ่าสุดยอด
เลย
สุดยอด
สายตาพี่น้องสายตานั่นเห็น
เยอะ
รถโดยสารปากเซเวียงจันทน์
จักเราสิอยู่หรือบ่
มาถ้าทุกข์อยู่เด้อ แพ้
แต่ละเป็น
แพ้ได้พื้นเดียวพี่น้องนะแม่
อืม
สีสีแดงแล้วนะ
อ่ะ มันจะเห็น
แม่ สีแดงให้เรา
ตรงนี้โงนฝนนะ เป็นโงนเป็นโงนนะ
โอ้ย
ธรรมชาติล้วนๆท่านผู้ชม คือมีกลวย ต่างด่านบ่เลยนะ
ก็รถรถเขาจอด
มันเที่ยงแล้วเข้าเลิกหมดแล้วแหละ
ห้าหกตกตาลพี่น้อง
อืมด่านอยู่ในนี่เนาะป้อมตำรวจ
อืมด่านอยู่นี่
เออ
เดี๋ยวปะ ไป
ตำรวจท่ากามาบ่
ตาย
โอ้แม่น
ป้อมตำรวจ
เออกับเขาเขาแล้ว
อืมก็ตำรวจอ่ะนะ
แม่
อืม
เขาบ่ได้เอากล้วยออกมาตั้งหรอก
สองคน
มันอยู่หน้าป้อม
ฮอดหมู่บ้านเลยท่านผู้ชม
นั่นหน้าต้นตาลนะจอย
เออเดี๋ยวแล้วเออ
กกตาลหน้าวัด
แม่
ไกลเต๋อเผื่อสิแล้วโอ้
ได้เกิดน้อย
ซื้อของนิดหนึ่งเนาะ
โอเค
ปิดคลิป